ผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ
อ๋อ ก็เพื่อนฉันไง
กลับกับผม
ฉันแค่มากินข้าวกับเพื่อนมื้อเดียว แค่นี้คุณก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ แล้วที่ฉันทนคุณมาตั้งสามปีล่ะ บอลนายถึงไหนแล้วอะ
บอลกำลังขับรถอยู่อ่ะใกล้ถึงแล้ว Hi ไอรีนพอดีว่าฉันกลับบ้านไม่ถูกอ่ะฉันกลัวหลงทางอ่ะ
รถเต็มแล้วอ่ะ งั้นเราไปเจอกันที่ห้องนะ
Hi ไอรีน
นี่เธอมาบ้านฉันได้ไงเนี่ย
ฉันจะมาพักอยู่ที่นี่สักสองสามวันน่ะ
อ้าวซี นี่ไอริน เดี๋ยวผมจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดสักสองสามวันนะ
ที่ไหน
ที่ไหนอะน่าสนุกไหมฉันไปเป็นเพื่อนนะ
ได้สิ
นี่เธอไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วเหรอ
นี่ไอริน ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วซีก็แค่น้องสาวผม
อย่าทะเลาะกันเพราะฉันเลย ถ้าเธอไม่สบายใจฉันไม่ไปก็ได้นะ
ซีเดี๋ยวก่อน นี่คุณไม่เชื่อใจผมเหรองั้นถ้าผมกลับมาเราแต่งงานกันเลยไหมล่ะคุณจะได้สบายใจอ่ะ กลับกับผม
แค่นี้คุณก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ แล้วที่ฉันทนคุณมาตั้งสามปีล่ะ
ทำไมไอรีนใจร้ายกับฉันแบบนี้ไม่มีใครดีกับฉันเลย
ก็พี่นี่ไง ที่อยู่ข้างเธอตลอด
ฉันรู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องอยู่ข้างฉันแน่นอน
This house don't feel like home. This house don't.
ฉันไม่อยู่ตั้งหลายวัน คิดถึงฉันไหม
คิดถึงสิครับ
ฉันมีเรื่องจะบอก ฉันมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณด้วยแหละ ฉันมาหาคุณแล้วนะ คุณมาทำงานคนเดียวใช่ไหม
ใช่
คุณจำได้ไหม ก่อนที่คุณจะไป คุณสัญญาอะไรกับฉันไว้
จำได้สิถ้าผมกลับไปเราก็จะแต่งงานกันไอริน ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
เราเลิกกันเถอะ
นี่คุณไม่เชื่อใจผมเหรอผมคบกับคุณแล้วผมจะมีเพื่อนผู้หญิงไม่ได้เลยใช่ไหมโคตรงี่เง่าเลยว่ะ
งี่เง่าเหรอ บอล ก็เพราะเธอแหละที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย
ไอริน ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วซีก็แค่น้องสาวผมนี่คุณไม่เชื่อใจผมเหรอ
นี่เธอมาบ้านฉันได้ไงเนี่ย
ฉันจะมาพักอยู่ที่นี่สักสองสามวันน่ะ
อ้าวซี รถเต็มแล้วอ่ะงั้นเราไปเจอกันที่ห้องนะ ไอริน อย่าจากผมไปเลยนะ
ขอทางหน่อย